อาหารเย็นจาคอบเจ้า วันนี้สมศรีจะมาทำเมนูใหม่นะเจ้า อาหารจาคอบ อาหารไทยกับอาหารฝรั่งปนกันก็แล้วกันเนาะ <laughs> ครึ่งไทยครึ่งฝรั่ง จะตั้งเมนูนี่จื่อว่าอย่างดี เอ่อ เห็ดผัดผงกะหรี่อีกอะ ห่อไก่ <laughs> ห่ออกไก่อีเนาะ อันนี้ที่สมศรีหั่นตะกี้เห็ดกับหอมหัวใหญ่นะเจ้า อันนี้อกไก่ อกไก่เราจะแล่เป็นเนื้อบางๆอีกนะคะ ดูไปดูดูคลิปไปเลยเจ้า <laughs> ใครจะเอาหมูหรือเอาเนื้อก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าสมศรีคิดว่าเอาผักหรือว่าเอาเห็ดอีมันดีกว่า แล่บางๆเสร็จแล้วเราก็เอาแลบคุม หาอะไรมาทุบเนื้อเจ้า ทุบเนื้อให้มันให้มันนุ่มอ่ะ เออ ทำให้เนื้ออกไก่มันนุ่ม เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาผัดไส้กันเนาะ ใส่กระเทียมลงไปเจ้า ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดกับเห็ด ผัดหอมหัวใหญ่สักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไป ถ้าใครอยากใส่ใส่ผักหรือว่าใส่ผักอะไรอย่างก็ได้เนาะ แต่สมศรีจะใส่แค่เห็ดกับเห็ดกับหอมหัวใหญ่แค่นี้เจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยเจ้า ชูรส รสดี น้ำตาล ผงกะหรี่ อันนี้สมศรีใส่ผงกะหรี่นะเจ้า มันจะได้มีรสชาติเนาะ ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใส่พริกไทยลงไป แล้วสมศรีก็ใส่พริกป่นลงไปนิดนึงนะ มันจะได้มีรสชาตินี่เจ้า ใส่พริกป่นลงไป ไทยครึ่ง ฝรั่งครึ่ง <laughs> เอาตามใจ คนชอบเลยเจ้า เสร็จแล้วก็มาห่อเจ้า เอาห่อ อันนี้คือไก่เนื้ออกไก่นั่นแหละ เราเอาใส่ในถ้วยนะคะ เราจะได้ห่อได้ ทำแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาวางในกระดาษในถาดที่เราจะเอาไปเข้าตู้ตู้อบเนาะ ตู้อบไร้น้ำมันนะคะ สมศรีจะไปอบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ประมาณสิบ สิบ สิบห้านาทีเจ้า ประมาณนี้แหละ มันก็อยู่ที่ขนาดของไก่เรา ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ความหนาความบางเนาะ สมศรีก็ทำสาม บนห่อเนี่ย <laughs> สามห่อพอดี ใส่หมดพอดีเจ้า สามห่อ จะครอบคนเดียวเนาะ ก็พอกินแล้วเจ้า นี่ค่ะ ห่อก็จะไม่เท่ากันเนาะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ เสร็จแล้วเราก็จะวางบรอกโคลีกับมะเขือเทศลงไปเจ้า เราจะเอาไปอบ ก่อนอื่นก็ทาเนยลงไปเจ้า ทาเนยลงไป เนยละลายนะคะ เสร็จแล้วสมศรีก็จะใส่พริกไทยลงไปนิดนึง กับเกลือนิดนึง ใส่ตรงบรอกโคลีกับมะเขือเทศนะคะ แล้วก็โรยชีสเจ้า เอาไปเข้าเตาอบ ร้อยแปดสิบองศาประมาณ สิบห้า นาที สิบ สิบนาทีก่อนนะคะ ถ้ามันไม่สุกแล้วค่อยเพิ่ม อันนี้สุกแล้วเจ้า สิบห้า นาทีผ่านไปไวมันโกหก สมศรีเอาบรอกโคลีออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าบรอกโคลีมันสุกก่อนแล้ว ตอนเราออกก็ไม่ได้ให้ดูนะคะ นี่เจ้า เราก็จะมาจัดจานกันเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่สองตีนนะไปคือจะครอบ
Side.
Mushroom and onion.
Mushroom and onion.
Mm. <laughs> First time.
Not uh, not very Thai.
ฮะ
Not not.
Thai and ฝรั่ง half half.
Ah, okay.
Thai half ฝรั่ง half. What do you think?
Tastes good.
First time. อร่อยเหรอ
Mm. Chicken very nice.
Really nice chicken.
Mm.
Okay. I don't know what.
Not dry or anything.
Yeah. Mushroom and onion inside.
Yeah. No. Uh,
I don't know what name now. <laughs>
no. Uh, stuffed chicken. Chicken with something inside.
Huh?
When you know stuffed is you put something inside.
<laughs> Yes.
Stuffed chicken.
Stuffed chicken.
Stuffed.
Stuffed
Yeah.
chicken.
Yeah.
Okay.
How would you say that in Thai? Chicken where you put something inside.
เออ <laughs> นึกไม่ออก chicken ห่อห่อเห็ดเหรอ
Mm.
Look like a spring roll ใช่ไหม
Yeah.
Yeah, okay. Chicken roll salad
Mm.
something <laughs> ยังไม่รู้จักจื่อเลยมันจะตั้งจื่ออย่างดี
You know, sometimes they also make steak. They open up, put something inside.
Yes. อืม อืม
What do you call that in Thai?
Same เอ่อไก่ห่อ
Gai ho.
สลัด
Mm.
Something อร่อยเหรอ
Yeah, I think that's good.
We have กระต๊อบไฟ if you want,
No, no, it's okay.
but I not warm yet.
I think that's good, honey.
อร่อยใช่ไหม
Mm?
Thank you. เมนูนี้ผ่าน ใครอยากจะไปทำให้สามีก็โอเคค่ะ อร่อยใช่ไหม
อร่อย
New menu New one จะขอกินกินเสี่ยงหมดเลยนะ <laughs> เขาบอกอร่อย ไทยครึ่งฝรั่งครึ่ง half ไทย half ฝรั่ง
Half Thai, half ฝรั่ง But nice to have sauce
อืม
for make a little bit more fresh.
อืม
<clears throat>
เสี่ยงหมด